เอา เอาพี่เอาพี่นี่เนี่ย เอาพี่ตรงนี้ เอาบานต้นนั้นก่อนทำตรงนี้ก่อนพี่ ก็ก็กันกันนะกันทำ สาธุสาธุ
รอบต่อไปครับ
สาธุสาธุ นี่มันมาข้างคล่องก็ไม่ช่วยกันนะมันก็ไม่คล่อง ไม่ไล่ยังไงดี รอได้ได้ยังได้ยัง
ไปแล้วครับ
ได้ไปส่งให้โยมส่งให้โยมโน่นโน่นพูดมัน เลยไปเองเลยเลยไปเองเลย สาธุสาธุ โยมมาแต่ละครั้งมี น้ำปันนะ มี น้ำผึ้งด้วยสาธุสาธุ สิริวัน เรื่องบทเรื่องบท บางทีคิดคิดไม่ทัน บางทีดูน้ำน้ำมีพร้อมมีดูย้อนดูแล้วก็ดูไม่ทันนะ เอ่อ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอ อนุญาตไล่ตั้งแต่ทางซ้ายมือของอาตมาภาพนี้คือคุณโยมเอกชัย ตรีโรจน์พร นางสาวภัควรัน สายแววได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมเอกชัยตรีตรีตรีโรจน์พรพร้อมด้วยคุณโยม นางสาวภัควรันสายแววขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละสุขีภาลาตีการทุกเมื่อเทินส่วนท่านถัดไปคืออาจารย์ มริวัน สายเจริญในวันนี้มาทำบุญตักบาตรก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาอาจารย์มริวันสายเจริญพร้อมด้วยครอบครัวขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละสุขีภาลาติการทุกเมื่อเทิน ส่วนท่านถัดไปมาถวาย ดอยคำ น้ำผึ้งดอยคำ พร้อมด้วยอุปกรณ์ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงยังตักบาตรอยู่ด้วยนะก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมสิริวัลเรืองบุตร พร้อมด้วยครอบครัวขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเธอ ส่วนท่านต่อไปคุณตากับคุณยายท่านนี้ก็ตักบาตรเมื่อก่อนตักบาตรวิ่งตักบาตรอาตมาตามเมื่อ หลายปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนบิณฑบาตนะคุณตาก็อายุแปดสิบแล้วนะมานี่มากับคุณยายคือคุณตาสุเชษฐ์สุรินทะ คุณยายประสบสุรินทะท่านผู้นี้ก็สร้างโดมให้ โรงเรียนอนุบาลอุบลจนเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเป็น เนื้อนาบุญให้ ลูกศิษย์ลูกหาที่โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีหมดไปเป็นล้านนะก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงคุณตาสุเชษฐ์คุณยายประสบสุขสุรินทะขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเธอ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย
วิวัชชันโทสาภโรโควินาศตุมาเต
วิ ภวัต
วันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวา
ทนา
สีเลียสเนจังวุธาปจายโนจัต
ตา
โลธรรมาวัฏันติอา
ยุวัน
โนสุขังภาลังสาธุสาธุ